สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับ Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นข้อมูลของRomancing Saga RS ของฝั่งอินเตอร์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็จะมี อีเวนต์ล่าสุดกาจาของSeven Hero นะครับ ซึ่งจะออกตัวละครมาให้ ได้กันทั้งหมด 2 ตัวละครอันได้แก่ ร็อกบูเก้แล้วก็ ดันทาร์กนะครับ ซึ่งตัวละครตัวแรกที่ผมจะนำเสนอข้อมูลก็คือ ร็อกบูเก้นะครับ ซึ่งตัวละครร็อกบูเก้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่จะลงในพลาติน่ากาจา ticket หลังจากที่อีเวนต์นี้ออกไปนะครับ รวมไปถึง ตัวละครร็อกบูเก้นี้ก็จะมีแจกใน อีเวนต์ dungeon หอคอยถาวรร็อกบูเก้ที่เป็นตัวละครS Style เช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมไปเก็บจากตัวละครจาก S Style เพื่อเก็บท่า สายฟ้าซึ่งใช้ BP เมื่อลดแล้วเหลือ 2 ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีตัวละครตัวนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆมีตัวละครที่สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ได้นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำค่า status เบื้องต้นของตัวละคร ร็อกบูเก้ SS ที่อยู่ในกาจา ตัวล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์ให้เพื่อนๆทราบนะครับ เริ่มจาก status ของตัวละครตัวนี้นะครับผม ค่า status เบื้องต้นของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack บวก 42% บวกหลัง 5 ค่าพลังป้องกันบวก 31% บวกหลัง 13 ค่าพลังความแม่นยำบวก 75% บวกหลัง 5 ค่า speed บวก 53% บวกหลัง 5 ค่าพลังเวทบวก 92 ถึง 92% เลยนะครับ บวกหลัง 5 ค่าพลังป้องกันเวทบวก 64% บวกหลัง 5 ค่าพลังความรักบวก 47% บวกหลัง 15 และค่าเสน่ห์ 53% บวกหลัง 5 นะครับ โดยตัวละครร็อกบูเก้จะมีท่าโจมตีแล้วก็ ability ที่สามารถใช้ได้ดังต่อไปนี้นะครับ ในร่าง SS ability แรกก็คือ ability heal นะครับ เพิ่มHP นะครับ ให้ตัวละคร ที่เป็นเป้าหมายในทีมของเรา 1 ตัวละครนะครับ ใช้ BP 4 และ LP 1 นะครับ สามารถลด BP ได้ 1 จะเหลือ 3 ท่าที่ 2 ก็คือท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ ธาตุมืด ใช้ BP 10 นะครับ rank C ลดได้ 2 เหลือ 8 นะครับ แล้วก็ท่าที่ 3 จะเป็นท่าสายฟ้าหมู่ มีผลทำให้ศัตรูติดสถานะ stun เล็กน้อยนะครับ มีผล 4 turn ใช้ BP 14 ลดได้ 3 เหลือ 11 นะครับ โดยที่ตัวละครล็อกบูเก้จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability แรก เมื่อทำการโจมตีจะเพิ่มค่าพลังเวทมนต์ให้กับตัวละครโอกาสสำเร็จปานกลาง มีผลสูง ท่าที่ 2 เมื่อ HP เต็ม damage จะเพิ่มขึ้นสูงนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือเมื่อเริ่มราวนะครับ จะสุ่มทำการติดสถานะเสน่ห์ให้กับศัตรูจำนวน 1 ตัวละครมีผลน้อย ให้ผล4 turn นะครับ โดยที่ตัวละครล็อกบูเก้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแจกนะครับตัวละครสไตล์ S ในอีเวนท์ที่เข้ามาในวันที่ 13 นี้นะครับ โดยจะมีสไตล์ S เพื่อนๆสามารถเข้าไปเก็บได้ในอีเวนต์หอคอยล็อกบูเก้นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าที่ใช้เพื่อเอาไปรวมกับตัวละครล็อกโบเก้ตัว SS นะครับ ซึ่งได้แก่ท่า BP 3 นะครับ ซึ่งสามารถลดได้ 1 จะเหลือ BP 2 ซึ่งทำให้สามารถใช้ท่านี้ได้เรื่อยๆนะครับ และท่านี้ก็จะมีผลทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ปานกลาง รวมไปถึงเป็นท่าธาตุน้ำซึ่งแสดงผลในท่าธาตุสายฟ้านะครับ โดยที่เพื่อนๆจะใช้ท่านี้ได้มีผลรุนแรงจำเป็นที่จะต้องใช้คาถาธาตุน้ำนะครับ ถ้าใช้คาถาธาตุอื่นก็จะทำให้ผลของท่านี้มีพลังโจมตีลดลง ท่าที่ 2 ท่า Ghost Drive นะครับ ท่า Ghost Drive มีผลทำให้ศัตรูติดสถานะเสน่ห์ปานกลางนะครับ ซึ่งท่านี้ใช้ BP 10 ลดได้ 2 เหลือ 8 เป็นท่าแรง C นะครับ เป็นท่าธาตุมืดด้วย ท่าที่ 3 ก็คือท่า Dark Sphere นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ใช้ BP 13 ลดได้ 3 เหลือ 10 และเป็นท่าแรง S นะครับ เป็นท่าโจมตีธาตุมืดเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆได้สไตล์ SS ไป ก็จะสามารถเอาท่าของตัวละครล็อกบูเก้จากสไตล์ S นี้ไปใช้ได้ ซึ่งในอนาคตนั้นตัวละครล็อกบูเก้จะมีสไตล์ใหม่ๆออกมาในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ ก็จะมีล็อกบูเก้วาเลนไทน์นะครับ รวมไปถึงพอปีใหม่ปีหน้าก็น่าจะมีสไตล์ล็อกบูเก้สไตล์ A นะครับ รวมไปถึง collabo จากจังหวัดซากะนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดของน้องล็อกบูเก้เขานะครับ ซึ่งชาว global ก็รอกันไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้น้องล็อกบูเก้ SS ที่เข้ามาในอีเวนต์นี้ไปก่อน ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในระยะนี้นะครับผม ตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือดันทาร์กนะครับ ดันทาร์กเป็นตัวละครสไตล์สายหมัดนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เข้ามาพร้อมกันกับร็อคบูเก้นะครับ แต่ว่าอีเวนต์ของดันทาร์กนั้นจะเป็นอีเวนต์ที่ต้องตีทั้งหมด 30 ชั้นนะครับ โดยที่ตัวละครดันทาร์กนั้นหากเพื่อนๆเล่นจบในชั้นที่1ถึง10 จะมี S สไตล์แจกนะครับ ซึ่งสไตล์ S นั้นเป็นข้อสำคัญของตัวละครตัว SS ที่อยู่ในอีเวนต์นี้เช่นกัน เพราะมีท่าฟูมิทาเกะนะครับ ซึ่งเป็นท่า SS ที่มีความแรงสูงนะครับ โดยที่ดันทาร์กตัวนี้นะครับ จะมีค่า ability นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack บวก 81% ค่าพลังป้องกันบวก 76% ค่าพลังความแม่นยำบวก 48% ค่า speed บวก 59% ค่าพลังเวทบวก 23% ค่าพลังป้องกันเวทบวก 51% ค่าพลังความรักบวก 34% และค่าเสน่ห์บวก 51% นะครับ นี่คือค่าเบรก 50 ของตัวละคร SS ดันทาร์กนะครับ อันนี้คือการรีวิวจากทางแอดเนนนะครับ ตัวละครดันทาร์กก็จะมีท่าโจมตีสไตล์ SS ดังต่อไปนี้นะครับท่าแรกเป็นท่า kick นะครับ ท่าเตะนั่นเองนะครับ ใช้ BP 5 ลดได้ 1 เหลือ 4 เป็นท่า rank C ท่าที่ 2 เป็นท่าโจมตีแบบกลุ่ม BP 11 ลดได้ 2 เหลือ 9 เป็นท่า rank C นะครับ ท่าที่ 3 เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม rank A BP 15 ลดได้ 3 เหลือ 12 โดยที่ดันทาร์กก็จะมีท่า ability ติดตัวดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเมื่อโจมตีจะเพิ่มมีโอกาสปานกลางที่จะเพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ ท่าที่ 2 เมื่อโจมตีจะเพิ่ม HP ปานกลาง โอกาสสำเร็จปานกลาง และท่าที่ 3 ก็คือ Tension Up 4 คือเมื่อโจมตีจะเพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ โดยที่ตัวละครดันทาร์กนี้เป็นตัวละครสายหมัดที่มีข้อดีนะครับ ตรงที่ว่าเมื่อโจมตีแล้วมีโอกาสปานกลางที่จะเพิ่ม HP ให้กับตัวเองปานกลาง แต่นะครับตัวละครตัวนี้มีค่า speed ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์เบรก 50 ที่ค่อนข้างต่ำ ผมจึงขอแนะนำว่าถ้าหากเพื่อนๆมีตัวละครอาซามิหรือว่าแคทอยู่แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ตัวละครตัวนี้ในการต่อสู้ที่ศัตรูมีค่าพลังความแม่นยำสูงนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีค่า speed ที่ต่ำทำให้โอกาสที่ศัตรูจะตีโดนตัวเรานั้นมีโอกาสสูง แต่ข้อดีของตัวละครตัวนี้ก็คือมีพลังโจมตีที่สูงมาก ซึ่งมี Attack ถึง 81% นะครับ แต่อย่าลืมว่าตัวละครสายหมัดนั้นใช้ค่า speed เป็นพลังโจมตีหลัก ดังนั้นพลังโจมตีถ้าหากเทียบกับตัวละครอย่างอาซามิหรือว่าแคทนะครับ จาก Romancing Saga 2 แล้ว ตัวละครตัวนี้ก็อาจจะมีพลังโจมตีที่ต่ำกว่าระดับหนึ่ง แต่เนื่องด้วยตัวละครตัวนี้มี ability Tension Up 4 นะครับ ก็จะทำให้พลังโจมตีของตัวนี้สูงนะครับ แล้วก็รวมไปถึง เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ โอกาสสำเร็จปานกลางก็ทำให้พลังโจมตีของตัวละครตัวนี้สูง เช่นกัน แต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้มีเพียงหนึ่งอย่างก็คือ ค่าพลังความแม่นยำที่ค่อนข้างต่ำ ที่ได้อยู่แค่เมื่อเบรก 50 ได้แค่ 59% เท่านั้น เมื่อเทียบกับตัวละครอย่างอาซามินะครับ ตัวละครอาซามินี้ก็จะบวกค่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเบรก 50 ถึง 74% นะครับ ในร่าง 78% ในร่างพลาติน่านะครับ หรืออย่างตัวละคร แคทนะครับ แคทที่เป็นสายหมัดด้วยกันก็คือ เมื่อเบรก 50 นะครับ จะบวกค่า speed ถึง 78% ซึ่งค่านี้จะส่งผลสำหรับตัวละครสายหมัดทำให้ตัวละครสามารถโจมตีได้รุนแรงและสามารถ หลบการโจมตีของศัตรูได้อย่างว่องไวนะครับ คือ การโจมตีของศัตรูนั้น จะไม่โดนตัวละครนี้ เลยนะครับ ถ้าหากมีค่า speed ที่ค่อนข้างสูง และในกรณีนั้นตัวละครของศัตรูจะต้องมีค่าพลังความแม่นยำที่ต่ำนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครตัวนั้นไม่ถูกศัตรูโจมตีนะครับ ดังนั้นผมแนะนำระหว่าง ตัวละครดันทาร์ก ก็ยังเป็นตัวละครที่ไม่น่าใช้เท่ากับอาซามิหรือว่าแคทนะครับ ก็ สำหรับตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ตัวละครดันทาร์กก็ยังไม่มีสไตล์ใหม่ๆนะครับ เพราะว่าที่ผมเอาข้อมูลมานำเสนอให้เพื่อนๆนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากทางของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็ยังมีสไตล์ ของดันทาร์กออกมาแค่ 2 สไตล์เท่านั้น นะครับ แต่ถ้าหากว่า ท่านใดที่ชอบตัวละครดันทาร์กจาก เซเว่นฮีโร่เป็นพิเศษ จะเก็บตัวละครนี้ไว้เป็นที่ระลึกก็ไม่เสียหายนะครับผม ครับ แล้วก็ตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์นี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมี สไตล์ S นะครับ ซึ่งได้แก่ตัวละครสายหอกก็จะมีแจนนูนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ของญี่ปุ่นก็ยังไม่มีตัวละคร สไตล์ SS หรือสไตล์อื่นๆนะครับ ก็ยังมีตัวละครตัวนี้ออกมาเป็นตัวละครดี ซึ่งข้อดีของตัวละครนี้ก็คือมี ability ที่สามารถ debuff ค่าเวทติดตัว โดยมีโอกาสสำเร็จ โอกาสที่จะสำเร็จในการ debuff ability อยู่ที่ปานกลางนะครับ มีผลลดค่าเวทของศัตรูปานกลาง รวมไปถึงมีท่า rank A นะครับ ที่สามารถลด ability เวทได้เช่นกัน ก็จำเป็นสำหรับตัวละครในช่วงแรกที่ยังค่อนข้างที่จะไม่มีตัวละครสาย debuff มากๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ตัวนี้มีค่าสไตล์แค่ rank S เท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ใช่ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด หากเพื่อนๆยังไม่รีบร้อนที่จะใช้ตัวละครนี้ก็สามารถข้ามไปก่อนได้นะครับ รวมไปถึง ตัวละครอย่าง สายค้อนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวละครสายค้อนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีตัวละคร เอนดิเก้นะครับ เอริก อ๋อ ขอโทษนะครับ เอริกนะครับ ซึ่งอันนี้จากการแนะนำของผมก็เป็นตัวละครที่ใช้เพิ่ม Break Style นะครับ ก็สามารถเก็บค่า Break Style ที่ 42 เพื่อเพิ่มค่า Mastery ของตัวละครได้ แต่ถ้าหาก เพื่อนๆไม่ได้ตัวละครนี้ก็ข้ามไปก่อนได้นะครับ แล้วก็ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวละครนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน Pick Up ก็คือตัวละคร เนเรตนะครับ หรือเททริส ซึ่งเป็นตัวละครนางเงือกนะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์ A ซึ่งไม่ได้ถูก Pick Up แต่ถูกเพิ่มเข้ามาที่ อีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็ยังมีถึงแค่สไตล์ S เท่านั้น ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่รับตัวละครนี้ก็สามารถข้ามไปที่อีเวนต์ต่อไปได้เช่นกันครับ ครับผม และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ Romancing Saga Reuniverse Server Global นะครับ หรือ Romancing Saga RS นะครับ ที่เรียกย่อๆกันนะครับ สำหรับ อีเวนต์ 7 Hero นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Nentis RSS Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย